นะครับมันยังเป็นแหล่งทำเงินอยู่ไหม
คนไลฟ์เยอะขึ้นแต่เงินน้อยลง เงินน้อยลงค่ะ
เออเศร้าจังก็ไลฟ์เล่นๆได้อะเอาคนติดตามได้แต่ขายของอาจจะไม่ได้เยอะ
ใช่ค่ะอาจจะต้องหาความหลากหลายในเรื่องของสินค้ามากขึ้นไม่ใช่ประเภทเดียวกันแต่หลายยี่ห้อ
ครับครับ
อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ทองคำยังน่าสนใจอยู่ไหมตอนนี้ขึ้นไหม
โอ้สนใจมากค่ะหนูไม่อยากให้ไปกู้เงินมาซื้อเพราะฉะนั้นหนูจะพูดแค่คนมีเงินเย็นไปซื้อ
เออ
ค่ะ
ก็เต็มไปหมดเลยนะ
แล้วพวกรุ่นลูกรุ่นเหลนเนี่ยค่ะเจนอัลฟาเนี่ยน่ากลัวที่สุดเลย
ใช่ เออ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 เพราะฉะนั้นเขาก็ยังปะปนอยู่
ค่ะ
ในประเทศไทยมีเยอะขึ้นไหม
หนูว่าเยอะขึ้น
เหรอ อยู่ในวงการไหนคะส่วนใหญ่
น่าจะมาจากต่างชาติแล้วเข้ามามากกว่า
พี่เห็นนักลงทุนอะไรหรือแบบ vision เขาแบบเออแบบเฮ้ยไม่น่าเกิดขึ้นแต่ก็เกิดขึ้นได้ เหรอ
หนูพูดในฐานะหมอปลายดีกว่าค่ะ
อืมอืม
ว่าปี 2569
ครับ
คือปีที่ เราจะต้องคิดใหม่ บางคนอาจจะมองว่าทุกอย่างมันร้ายไปหมด แต่ในความร้ายนั้นน่ะ
อืม
มันคือโอกาสในการเปลี่ยน
อืม
ระยะยาวใช้ปี 2569 เป็น1ปีในการเปลี่ยนแปลงอาชีพ ตัวเองแนวคิดและการศึกษา
อืม อ่า
เพราะว่าหลังจากนั้นปี
อืม
70 มันจะมีเหตุการณ์หรืออยู่ดีๆที่มีต่างชาติมาพูดในเรื่องของคำว่า โลกแตกบ้างแหละ
อ่า
เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแบบสุดโต่งสุดขั้ว
ครับครับ
ทำให้เราไปไม่ทัน
อืมอืมอืม
ตามไม่ทัน
อืม
มันจะมีคำพวกนี้เกิดขึ้นเหมือนประมาณปี 2000
อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ร
Y2K อะไรเงี้ยเหรออ่า
ับมือในช่วงปีเนี้ย หลังจากเนี้ยเราอาจจะช้ากว่าเขาเยอะมากๆใช่
ตกขบวน อืมอืม
แล้วหนูก็มองว่าผู้นำของเราณเวลานี้ มีศักยภาพพอ
อืมอืม
ที่จะดึงต่างประเทศเข้ามาให้ความรู้
ครับ
กับประชาชนได้มากให้โอกาสในการบริหาร แล้วคนเก่งๆบอกเลยว่าของ
อืม อืม
เก่งจริงแล้วเก่งมาก
ใช่ อ่ะนี่ยืนยัน
เอาเวลา มาพัฒนาตรงนี้เถอะ
ขอไปที่หัวเราะชื่นชมนะชื่นชมเราชื่นชมกัน
ชื่นชมจริงๆชื่นชมจริงๆเพราะว่า
มาช่วยกัน
เขาทำได้เยอะมาก
ใช่
ใช่เราเยอะกว่า คนอื่นๆ
ครับ
พรรคอื่นๆตรงเนี้ยคือแบบอยากให้เขาเป็นกำลังหลักสำหรับเด็กรุ่นใหม่แล้วก็คนที่
อืม
เป็นรุ่นเก่า
ครับ
ที่รอฟังอะรอข้อมูลตรงเนี้ยค่ะ
อ่า ใช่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 
แต่ไม่ได้
อ่า
อยากได้ตรงเนี้ย
อ่า
ถ้าทำตรงนี้ปุ๊บนะหนูมองว่าประเทศเรามันจะแบบมันจะพลิกในทางที่ดีมากๆค่ะ
น่าอยู่นะ ฝากทุกท่านติดตามมาห้อยท้ายไว้หน่อยพรายกระซิบนะครับ
ขอบคุณค่ะ